1.5E นะคะ ปี 12 ค่ะ นี่ เปิดฝากระโปรงรอไว้เลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวในตัวเต็นท์นิดนึงนะคะ เนื่องจากอากาศข้างนอกร้อนมากเลยค่ะ ยางปี 21 นะคะ ใช้กันอีกยาวๆเลยค่ะ คันเดิมๆ ซุ้มเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ ดูกันได้เลย ซุ้มเสริมเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีย้อมมงย้อมแมวแน่นอนค่ะ คันเดิมๆ แสดงว่าไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญไม่มี สุรกุยหรือผีในรถแน่นอนค่ะ โชว์ book service ก่อนเลยค่ะ book service ครบแสดงว่าไมล์แท้1,000,000%แน่นอนค่ะ ไมล์110,000กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้1,000,000%แน่นอนท้าให้เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์เลยค่ะ ว่าแท้1,000,000%ค่ะ ยางก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางใหม่มากเลยปี 21 ค่ะ ดูภายในกันได้เลย ภายในนะคะ ลูกค้าเก่ารักษารถดีมาก ปีกเบาะยังแน่นอยู่เลยนะคะอันนี้ ไมล์แท้1,000,000%แน่นอนค่ะ ข้างหลังนะคะ ไม่เคยกงไม่เคยแก๊สอะไรแน่นอนค่ะ ซื้อสดนะคะ 268,000 บาทนะคะ ถ้าซื้อผ่อนนะคะกำเงินมาเลย เครดิตดีกำเงินมาเลย 14,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,400 บาทนะคะ 6 ปีต่อเดือนค่ะ 0994477051 ค่ะ เต็นท์ของเราอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ เต็นท์ของเราชื่อรถบ้านโลมาน้อยนะคะ แค่กด Google Map มาง่ายมากเลยค่ะ ข้างหลังนะคะ ไม่เคยกงไม่เคยแก๊สแน่นอนค่ะ ดูได้เลย ซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เห็นไหมคะซีลขาวๆเนี่ยค่ะ แสดงว่าไม่เคยโดนทิ่มหรือโดนกระแทกอะไรมาเลยนะคะ ดูกันได้เลยรางน้ำยังเดิมๆอยู่เลยค่ะ รูยังกลมเลยดูได้เลย ปิดแล้วไม่ให้ดูอยากดูมาดูที่ตัวเต็นท์ได้เลยค่ะ นี่ ดูข้างหน้าได้เลย ด้านข้างนะคะ ถ่ายได้ตามสบายเลยค่ะ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้โอเล่ด้วยนะคะ เต็นท์ของเราอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีค่ะ 0994477051 นะคะ พร้อมซื้อจริงแล้วค่อยโทรมาค่ะ ไปปรึกษาครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ ปรึกษากันทั้งตำบลเลยนะคะ แล้วค่อยมาซื้อค่ะ 0994477051 ค่ะ ซื้อสดนะคะ 268,000 บาท ซื้อผ่อนกำเงินมาเลย 14,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,400 บาทนะคะ 6 ปีต่อเดือนค่ะ 0994477051 ค่ะ เต็นท์ของเราชื่อรถบ้านโลมาน้อย กรุงเทพมีนบุรีนะคะ ตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะ ไม่มีซูลูกุยหรือผีในรถแน่นอนค่ะ 0994477051 ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้โอเล่ด้วยนะคะ book service ครบแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย